เมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับเข้มมาหนึ่งตัวแล้วก็จางไปถึงสองตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ที่ตามหน้าช่องไปด้วยละกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวนะครับตัวนี้ ยี่สิบเค ที่วางไว้สองตัวนะครับก็เข้มมาหนึ่งตัวและแถมชุดการสามเมื่อวานนะครับแตกมาหนึ่งชุดครับก็ยังได้อิ่มยังได้หอมปากหอมคอกันไปนะครับ happy เฮเต็มกันไปใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันส่วนใครนะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่สามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมก็ฝากกด subscribe เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่จากผมเฟรมมิดฟิลด์ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่บราซิลซีรีเอนะครับคู่ระหว่างด้านกอริติบ้าครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านซานโตสครับกอริติบ้าครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับด้านล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้ทางด้านมิเลโซมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านทีมเยือนซานโตสครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สี่เกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนั้นครับต้องบอกว่าฟอร์มตอนนี้ครับซานโตสเนี่ยอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะด้านมิลานโนวามาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างซานโตสได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head กันแล้วครับสี่เกมล่าสุดที่เคยเจอกันมาครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเป็นฝ่ายที่ซานโตสเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมเลยนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านซานโตสครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยแล้วนี่ครับซานโตสครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะแล้วและตัวผู้เล่นตอนนี้นะครับผมยังมองว่าซานโตสครับวันนี้ดูดีกว่าครับแล้วฟอร์มช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าซานโตสครับอย่างที่บอกครับว่าฟอร์มช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับส่วนด้านกอริติบ้าครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีก็จริงครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยถือว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับก็ผลงานห้าเกมล่าสุดสำหรับเกมในบ้านเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมแล้วก็เสมอสองเกมครับแต่ว่าวันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้นั่งกอริติบ้าครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาครับผมมองจากกระแสแบบนี้นะครับ head to head ที่เคยเจอกันมาครับคิดว่าวันนี้ซานโตสน่าจะบุกมาแบ่งแต้มได้ครับวันนี้คิดว่าไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนครับดีไม่ดีครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกมาเก็บสามแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ซานโตสได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลีกอาร์เจนตินาครับคู่ระหว่างด้านอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับวันนี้เจอกับทางด้านบานฟิลครับอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เอาชนะได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีครับอันล่าสุดครับก็บุกแพ้กันทางด้านเบฟซ่ามาถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านบานฟิลครับผลงานห้าเกมล่าสุดก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันครับเก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งเช่นเดียวกันครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอด้านเบนกาโนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติโนนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีครับและมองจาก head to head ครับสามเกมล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับเป็นฝ่ายที่อาร์เจนติโนเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึงสองเกมครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี ส องพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่อาร์เจนติโนครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง สี่ ประตูต่อ สอง เลย แล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าอาร์เจนติโนครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าเกมในบ้านนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ต่างด้านบานฟิลครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทเป็นเกมเยือนเนี่ยก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นนะครับก็ฟอร์มช่วงนี้เกมเยือนเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับบวกกับกำแพงที่เปิดมาวันนี้ให้ทางด้านอาร์เจนติโนครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาไหลไปครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมคิดว่าอาร์เจนติโนครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เจนติโนจูเนียร์ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลิก้าสเปนสองครับคู่ระหว่างด้านลาคอรุนยาครับวันนี้เปิดบ้านด้านเอบาครับลาคอรุนญ่าครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวครับแพ้ไปสองเสมอไปสองครับก็จ่อไปทางหน้าเสมอได้ส่วนมากครับล่าสุดครับก็บุกไปชนะด้านคาตาลิน่ามาถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านเอบาครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีครับนะล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้กันทางด้านเอลเช่มาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างลาคอลูน่าได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจาก head to head แล้วครับคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเพราะว่าเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับและที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าลาคอลูน่าครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับก็ผลงานเกมในบ้านครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับแตกต่างอย่างด้านอีบาครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมเยือนตอนนี้นะครับก็ยังมีปัญหาอยู่ครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับวันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นของเจ้าบ้านอย่างลาคอลูน่านะครับต้องบอกว่าวันนี้ครับอยู่กันครบครับพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างแน่นอนครับน่าจะเอาตัวจริงลงทั้งหมดครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้เจ้าบ้านอย่างลาคอลูน่านะครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาไหลไปครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างลาคอลูน่าครับน่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ลาคอลูน่าได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านซานโตสลานูสแล้วก็ลาคอลูน่าครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่แนะนำฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ